ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับประจำช่วงเดือนมิถุนายนนะครับถือว่าเป็นช่วงของความเหน็ดเหนื่อยนะฮะพอสมควรครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์ก็บอกว่าดาวประจำตัวในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับณขณะนี้นะฮะโคจรอยู่ในภพอารินะอาริแปลว่าเราจะต้องไปวุ่นวายนะหรือเป็นมุมที่จะต้องไปแก้ไขกับปัญหาต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะครับปัญหาในเรื่องของระบบงานปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารนะครับเป็นปัญหาได้หมดปุตตะอาริอีกนะปุตตะแปลลูกน้องอาริก็แปลว่าปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับนะคุณอาจจะต้องใส่ใจนะกับบริวารนะครับให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับถึงอาจจะโดนแบบบริวารแบบ นะติฉินนะนินทาบ้างนะมันเป็นเรื่องของนะบริวารในสังคมโลกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าการที่ยอมให้เขาติฉินนินทานะครับแต่ว่าได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมามันน่าจะโอเคกว่าไหมแต่สมมุติว่าไม่สั่งการไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ตามอะไรเลยปุ๊บและสุดท้ายท้ายสุดปุ๊บเนี่ยงานมันพลาดนะครับมันก็มีปัญหามาสู่ตัวของตัวคุณเองได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องขับเคี่ยวลากดินนะครับเพื่อให้ผลงานนั้นออกมาดีนะครับผม ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับในพื้นฐานดวงแล้วนะถ้าคุณขับเคี่ยวอย่างที่อาจารย์บอกได้นะครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรได้นะครับผมนะมันก็จะมีมุมที่ค่อนข้างที่จะโอเคครับผมในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือมีช่องทางครับ ที่จะมีรายได้เพิ่มเติมมาสนับสนุนเกื้อกูลคุณในช่วงนี้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินของการทองคุณในช่วงเดือนมิถุนายนจะมีมุมอย่างดีนะอย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับส่วนในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะครับข้อเสียก็คือว่าดาวแห่งความรักของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับ คือดาวพระศุกร์เนี่ย ณวันที่เราคุยอยู่ในเดือนมิถุนายนเนี่ย เขาโคจรอยู่ในภพอาริกระดวงนะครับความรักเป็นอริความดาวศุกร์เนี่ยในภาษาหมอดูแปลว่าความโรแมนติกนะฮะนะโรแมนติกก็ได้ erotic ก็ได้นะครับผมพอมันเป็นอริปุ๊บมันมีเกณฑ์นะครับผมนะที่จะมีปัญหาความโรแมนติกลดน้อยลง เป็นอริกระดวงนะความ erotic ลดน้อยลงนะฮะในช่วงนี้มันก็ทำให้คู่ครองของคุณหรือมุมของการแสดงออกไปกับคู่มีปัญหาหรือคู่ของคุณเองนะเป็นปัญหากับตัวของตัวคุณเองได้ในช่วงนี้มันมีมุมขัดแย้งซึ่งกันและกันอยู่ในช่วงนี้นะครับเมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วอาจจะต้องรู้จักแก้ไขเพิ่มความโรแมนติกไหมเพิ่มความ erotic ไหม นะเพิ่มเติมเข้าไปนะจะเป็นการดีแต่ถ้าไม่ทำอะไรแบบนี้มีปัญหานะเพราะดาวอังคารเนี่ย ก็คือดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับ erotic ด้วยเหมือนกันในมุมของโหราศาสตร์นะมันเป็นอริกับดวงเนี่ยมันไม่ลงตัวอะไรบางอย่างมาทำให้ชีวิตคู่มีปัญหานะครับตรงจุดนี้ไปแก้ไขซะและชีวิตคู่ของคุณจะมีมุมที่ดีขึ้นนะครับผมตามนี้นะเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็สอบถามอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีครับ